SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอแดนนี่ อิงส์จอมพังประตูแต่ต้องยืนหน้าคู่เท่านั้น ในวงการฟุตบอลจะมีผู้เล่นอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ว่าเขาจะลงเล่นกับทีมไหนหรือแผนการเล่นแบบใด เขาจะยังคงรักษามาตรฐานการลงเล่นที่ดีได้เสมอ แต่ก็มีนักเตะอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องลงเล่นในบทบาทเฉพาะทางเท่านั้น ถึงจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงบทบาทการลงเล่นเป็นกองหน้าคนคู่ของนักเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างแดนนี่ อิงส์ ตัวของแดนนี่ อิงส์หรือชื่อเต็มของเขาคือแดเนียล วิลเลียม จอห์น อิงส์บรรดาแฟนบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะคุ้นชื่อของเขามาจากการลงเล่นให้กับสโมสรเบอร์นลีย์ซึ่งเขาย้ายมาอยู่กับเดอะคลาเรสตั้งแต่ปี 2011 โดยการมาเล่นที่เบอร์นลีย์ทำให้เขาได้ลงเล่นในระบบ 4-4-2 แบบใช้กองหน้าพร้อมกัน 2 คน และเมื่อเข้าสู่ฤดูกาล 2014-15 เบอร์นลีย์ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก และชื่อของแดนนี่ อิงส์ก็เริ่มคุ้นหูแฟนบอลมากขึ้น เพราะว่าในซีซั่นนั้นอิงส์ลงเล่นเป็นกองหน้าคู่กับหัวหอกร่างยักษ์อย่างแอชลีย์ บาร์นส์กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจนช่วยให้แดนนี่ อิงส์มีผลงานที่ดีในการเดบิวต์ซีซั่นแรก ซึ่งในซีซั่นดังกล่าวผลงานของแดนนี่ อิงส์กับเบอร์นลีย์ถือว่าดีและโดดเด่น โดยทำไป 11 ประตู 4 แอสซิสต์จาก 35 นัดในพรีเมียร์ลีก และเมื่อนักเตะมีฤดูกาลที่ดีกับสโมสรต้นสังกัด ก็ย่อมได้รับความสนใจจากหลายสโมสรบนเกาะอังกฤษ และก็เป็นลิเวอร์พูลที่คว้าตัวเข้าไปในราคาแค่ 8 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2015-16 แต่ทว่าการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์กลับกลายเป็นฝันร้ายสำหรับแดนนี่ อิงส์พอนักเตะเริ่มได้โอกาสลงเล่นและทำประตูได้ สุดท้ายเขาก็มาได้รับบาดเจ็บหนักที่บริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าหรือว่า ACL ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายมา ส่งผลให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักยาวหลายเดือน แต่อย่างน้อยช่วงที่เขาลงเล่นแดนนี่ อิงส์ก็ได้ฝากฝังผลงานด้วยการยิงไป 3 ประตูจากการลงเล่น 9 นัดรวมทุกรายการ และพอเข้าสู่ฤดูกาล 2016-17 ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะตัวของอิงส์มีปัญหาบาดเจ็บหนักที่บริเวณหัวเข่าอีกข้างหนึ่งทำให้เขาพลาดการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เกือบทั้งฤดูกาล โดยมีมาได้โอกาสลงเล่นแค่ 2 นัดในช่วงรอบแรกของศึกลีกคัพเท่านั้น ต่อมาในฤดูกาล 2017-18 ตัวของแดนนี่ อิงส์ก็ได้โอกาสลงเล่นจากเยอร์เกน คล็อปอยู่บ้าง แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของ JK อีกแล้ว เลยทำให้จำนวนนัดในการลงเล่นแทบนับนิ้วได้ โดยแดนนี่ อิงส์อยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลประมาณ 3 ฤดูกาล แม้จะย้ายมาโดยค่าตัวแค่ 8 ล้านปอนด์ แต่นี่คือหนึ่งในความล้มเหลวของทั้งตัวสโมสร รวมไปถึงตัวของนักเตะเองด้วย ซึ่งนอกจากปัญหาอาการบาดเจ็บแล้ว ปัญหาเรื่องการปรับตัวกับแผนการเล่นก็มีส่วน เพราะเยอร์เกน คล็อปมักใช้ระบบการเล่น 4-2-3-1 หรือไม่ก็ 4-3-3 ซึ่งเป็นการใช้กองหน้าเพียงแค่คนเดียวทำให้ในหลายครั้งพอแดนนี่ อิงส์ลงสนาม เขาก็มักจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับจังหวะการเล่นมากนัก ตัดภาพมาที่ฤดูกาล 2018-19 สโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยแดนนี่อิงส์ไปยืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตัน และที่นี่เองก็ทำให้ดาวเตะชาวอังกฤษกลับมามีผลงานที่ดีได้อีกครั้ง เพราะแผนการเล่นของกุนซือราฟฮัสเซนฮูเทลมักจะมีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนฟอร์เมชั่นไปหลายแผน ทั้งในระบบ 3-4-3 3-5-2 และระบบ 4-4-2 ซึ่งการยืมตัวกับทัพนักบุญแดนนี่อิงส์ลงเล่นทุกรายการไป 25 นัด ยิง 8 จ่าย 3 ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาเซาท์แฮมป์ตันจะควักเงินถึง 21 ล้านปอนด์ในการซื้อขาดแดนนี่อิงส์และพอนักเตะย้ายถาวรมาอยู่ในถิ่นเซนต์แมรี่ ตัวของราฟฮาเซนฮูเทลก็ให้โอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักทันที โดยจับเขาลงเล่นในระบบที่คุ้นเคยอย่าง 4-4-2 คอยประสานงานในแดนหน้าร่วมกับกองหน้าตัวใหม่อย่างเชอดัมส์ซึ่งการได้ลงเล่นเป็นตัวความหวังในการผลิตสกอร์ ประกอบกับแผนการเล่นที่ดูจะเหมาะกับเขาตั้งแต่อยู่เบิร์นลีย์ทำให้ในซีซั่น 2019-20 กลายเป็นฤดูกาลฉายแสงของกองหน้านามว่าแดนนี่อิงส์ โดยแดนนี่อิงส์ลงเล่นทุกรายการกับเซาท์แฮมป์ตันไปทั้งสิ้น 42 นัด จัดไป 25 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกแดนนี่อิงส์ลงเล่นไป 38 นัด ทำไป 22 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์คว้าตำแหน่งรองดาวซัลโวร่วมกับปีแอร์เอเมริกโอบามายอง และตามหลังดาวซัลโวอย่างเจมี่วาร์ดี้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ต่อด้วยในฤดูกาล 2020-21 แดนนี่อิงส์ก็ยังคงได้ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวหลักในแผนหน้าคู่ ซึ่งผลงานในซีซั่นนั้นอาจจะตกลงไปเล็กน้อย เพราะด้วยปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่ถือว่าภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้ โดยทำไป 13 ประตู 4 แอสซิสต์จาก 33 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งถ้ารวมผลงานตอนย้ายมายืมตัวแดนนี่อิงส์ลงเล่นให้กับเดอะเซนต์ไปทั้งสิ้น 100 นัด ทำไป 46 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์และจากผลงานร่างทองของแดนนี่อิงส์ก็ทำให้มีหลายทีมที่เริ่มมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมคม จนในที่สุดแอสตันวิลล่าก็มาคว้าตัวไปในราคา 25 ล้านปอนด์ โดยการย้ายมาเล่นที่วิลล่าพาร์ค เขาได้โอกาสลงสนามภายใต้ระบบการเล่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแผน 4-3-1-2 แผน 4-4-2 Diamond 3-5-2 และ 3-4-1-2 ซึ่งส่วนใหญ่แดนนี่อิงส์จะได้โอกาสลงเล่นในระบบกองหน้า 2 คน และหากว่านัดใดวิลล่าลงเล่นกองหน้าตัวเป้าแค่คนเดียว ตัวกุนซือก็จะส่งโอลิวัตกินส์เป็นตัวเลือกแรกเสมอ ส่วนผลงานภาพรวมในช่วง 18 เดือนที่อยู่กับทัพสิงห์ผงาดถือว่าพอถูไถได้ โดยลงเล่นทุกรายการไป 52 นัดทำไป 14 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากนั้นในเดือนมกราคม 2023 แดนนี่อิงส์ก็ได้รับข้อเสนอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ย้ายไปร่วมทีมโดยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ แต่การย้ายไปเล่นที่เวสต์ลอนดอนถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในทัพขุนค้อนมีกองหน้ารถถังปลิวอย่างมิคาอิล อันโตนิโอคอยลงเล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้วทำให้เขากลายเป็นแค่กองหน้าตัวแบ็กอัพเท่านั้น อีกทั้งระบบการเล่นของเวสต์แฮมก็มักจะลงเล่นแบบกองหน้าคนเดียวแทบทุกนัด นั่นเลยทำให้ที่หลายครั้งแดนนี่อิงส์ลงไปเล่น ฟอร์มของเขาก็ยังไม่ได้ปังอย่างที่คิด ถ้าจะให้นิยามหรือสรุปสไตล์การเล่นของแดนนี่ อิงส์ก็คงเป็นกองหน้าจมูกไวที่จะเด่นเมื่อได้บอลติดเท้า ซึ่งการลงเล่นในระบบกองหน้า 2 คนดูจะเข้ากับสไตล์การเล่นของเขาเป็นอย่างมาก เพราะทำให้เขาได้มีโอกาสใช้ความเร็วในการวิ่งสอด หรือในระหว่างเกม เขาก็จะคอยมีส่วนร่วมกับจังหวะการเล่นตลอด 90 นาที และถ้าหากให้แดนนี่ อิงส์ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเดียว เขาจะกลายเป็นคนที่มีส่วนร่วมน้อยที่สุด หรือในบางครั้งก็แทบหายไปจากเกม ทั้งนี้ในวัย 31 ปี หากแดนนี่ อิงส์จะอยากกลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้ง ตัวของนักเตะก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทเล็กน้อย เพื่อที่นักเตะและแผนการเล่นจะได้หาทางปรับสไตล์ให้เข้ากันได้ดียิ่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ